นี่นี่นี่ทางนี้
นี่
สบายดีลูก
สบายดีกันทูจ้า
ทูก่อนทู
เอาบ่นี่เอาบ่นี่
เอาบ่เสียงาม
เชื่อไอ้พิงบ่ได้นุ่งกับมี บ่ดูใส่ได้บ่นี่ นี่ตัวนี้เราไม่ได้ใส่เลยนะเชื่อไอ้พิงนะ ไม่ได้ใช้เถื่อเลย
พอดีแล้วพอดีไหมล่ะ
มาหือชื่อ
พุ่งเลยนี่ อันนี้เชื่อไอ้บิวอะ คืน ไว้นุ่งเลยกะเชื่อไอ้บิวหายนี่
ยังหน่อยเนาะ
นี่น่ะเชื่อไอ้พิง อันดาเอื้อยอาจมานี่เลยชื่อให้ไม่นุ่งแล้วนี่กะ
พอดีเลย
พอดีเจนนี่เลยพอดีแบบตะไม้ตะไม้มาสิหายคนอื่นก็อุ้ยลอยเลย นี่พิงใส่วันเธอหนึ่งสองเธอน่ะนี่นะ นี่ใช้เรื่อยตัวนี้ ก็ต้องบอกตัวนี้
เกลือมากค่ะเห็นใช้ไปเลย
ใช้บ่ได้แล้วเนาะ นี่เจน
อาบน้ำไปอาบน้ำใส่ชุดงามไปซักเลย
ใส่บ่แล้วใส่ตู้ไว้บน อาจารย์ลิชะ
มันหนับบ่เนี่ย
อันนี้ก็เสื้อไอ้อ่านมานี่พอดีกับน้องเจนพอดีเลยนะตุ้มูตะไม้
ทำที่ใส่เจนนะบ่ชื่อแล้วบัด
ไม่ต้องชื่อแล้วลูกเลิกแน่
ชื่อก็ชื่อแต่จริง
ของฝากให้รับสาวก่อน มาหา เจนนี่น้องบิว ฮัลโหล เจน เจนเอ้ย เจน เห็นปะ <laughs> เจน เจนเอ้ย เจน ปอนอนกองกันอยู่
คอยแม่ไป
ข่อยบ่จักว่าสิว่าสบายดีหรือว่าจะว่าเบิ่งสภาพซุมเจ้าก็สิสบายดี
สบายดีอยู่
สบายดีทุจ้าลูกทุจ้า
จ้ากัน
จ้าก่อน
จ้ากันให้อุ้มนะ
จ้าจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อน
ทูก่อน
ทุก่อนทุ ยุงบ่ แม่เออว่ะ
เจ้าเอางูไว้ใช้แถวนี้
โอ้แม่น้องตู้ต้องให้
มาชุกก็คือเหี่ยวเนาะมาชุกก็คือบ่บานนะ ทูกันลูกทูสบายดี
มากินตาม เพื่อนในชุกหน่อยนะ เพื่อนเอ็มนะ
เออไปนะ
เพื่อนอันเอ็มหำเอ็นเอ็มทูยูนะ
สายนี่
แซ่บแล้วมึงแล้วตำ
ทูจ้านี่ลูก
จ้าก็ลูกทูจ้าก่อน
จ้าก่อนสบายดี
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
นี่นี่นี่ทางนี้
นี่
สบายดีลูก
สบายดีก่อน
ทูก่อนทู
เอาบ่นี่เอาบ่นี่
เอาบ่เสียงาม
เชื่อไอ้พิงบ่ได้นุ่งกับมี บ่ดูใส่ได้บ่นี่ นี่ตัวนี้เราไม่ได้ใช้เลยนะเชยพิงนะ
อืม
ไม่ได้ใช้เถื่อเลยตัว
พอดีแล้วพอดีไหมล่ะ
มาหือสิหือชื่อคือดอก
พุ่งเลยนี่ อันนี้เชยไอบิวอะ
อืม
คืน ไว้นุ่งเลยกะเชยไอบิวหายนี่
ยังหน่อยเนาะ
อืม
นี่น่ะเชยไอพิง อันดาเอื้อยอาจมานี่เลยซื้อให้ไม่นุ่งตัวนี้กะ
พอดีเลย
พอดีเจนนี่เลยพอดีแบบตะม้อยตะม้อยมาสิหายคนอื่นก็อุ้ยลอย นี่พิงใส่วันเธอหนึ่งสองเธอน่ะนี่นะ นี่ใช้เรื่อยตัวนี้ ก็ต้องบอกตัวนี้
เกลือมากจ้ะเห็นใช้ไปเลยบ่
ใช้บ่ได้แล้วเนาะ นี่เจน
อาบน้ำไปอาบน้ำใส่ชุดงามไปซักเลย
ใส่บ่แล้วใส่ตู้ไว้บด อาจารย์ลิชะ
มันหนับบ่เนี่ย
อันนี้ก็เสื้อไออ่านมานี่พอดีกับน้องเจนพอดีเลยนะตุ้มูตะม้อย
ทำที่ใส่เจนะบ่ชื่อแล้วบัด
ไม่ต้องชื่อแล้วลูกเลิกแน่
ซื้อก็ซื้อแต่กางเกงได้กิ่ง
ไงน่ะอันนี้ก็ไออ่านมานี่นะ
อืม
ได้กิ่งมาใส่กับ
มูนาปะบิ่งอะไรชื่อหายนี่กะ
อืม อืม
อันนี้มันจะใช้กระโปรงเหียนนี่ เพียงใช้อยู่ตัวนี้กะ เช้ากระโปรงเหียนป้าโท นี่ ตัวนี้จะ นุ่งตัวนี้เลย อุ่น จะชุดนี่กระโปรงเลยจะโตนหนึ่ง
อ่ะ
สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบผู้ได้10ชุด <laughs> เจนนะแต่ว่าต้องชื่อเราเจนด้วยบาทเดียวแน่
มันนั่นสร้างอะก็ 99,000ชุดที่มันใส่นะ
เลยน่ะ
สมกับเสื้อ
อันนั้นนั่นเสื้อผ้าแบบว่าเขายังนั่นนะ
อ้าว อืม ใส่ของเอื้อนกับพอดีเลยเอื้อนก็ใส่
เก็บใส่ไว้เด้อเก็บไว้เด้อไว้ให้น้องอีกเด้อ ไปน้องตัวเด้อ
ข้าม
อ่ะเบิ่ง
ขอบใจป้าเลยเอากล้วยขึ้นป้ากันเลย
กินได้กล้วยนะโอ้
นาน
กินได้กินได้
โอ้
เนี่ยนะ
ใส่เกาะ ไปป้ากินเลย
โอ้ไปเอาชิโก
ป้อนป้าเนี่ย
พาไปเจ้าพาไป
นี่เออบิวอันเซสลามเลยสลามนางบิว อ่า มันจะไปหาซื้อไม่แขนมาเพิ่มได้บาทเนี่ย
เขียนหน่อยเด้
เด้
นั่นน่าจะแบบซื้อต้อง
เป็นมัดเป็นมัดอยู่
ซื้อแบบเป็นเข่งมาเฉพาะของมันเลย
มองในกามองในเล่าชิฮักเลย
สิหักแล้ว
แบบตัวใดบริษัทก็คัดออกไปให้น้องพิงกัน
ก็บ่ให้แบบว่าคำจอดให้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้มัน
มันอ้อนเลยนะ
โยกเยกอะเนี่ย
อืม
เป็น
อ่ะอ่ะ
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลยป้าเลย
กินไหม
ป้อนป้าเลย
กินแน่โชว์พุงเลยพุงเนาะ
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วโห อ่ะเก็บไว้ ไปเจนนุ่งดิดนุ่งกันดาเกือกกี่พุ่นแถวนี้
ใจจริง
เบิ่งเสื้อผ้านั่นก็พุ่นดาอยู่แต่ว่า
ใส่กับกิ้ง
น้องพิงหันให้คนหลายได้
ใส่กับกิ้งอะพอดี
ให้ลูกสาวแตวให้ลูกสาวแตวหันก็สองเทื่อลูกสาวน้ำฝนก็เทื่อนึงแล้วก็ให้แม่น้องตูนเทื่อนึง อ๋อขี้ไม้ป้าบ่
กินอาบน้ำสิเฮ้ย
ให้ลูกสาวโม่ก็เทื่อนึงเจ้าเพิ่นนะหาเพิ่นนะส่วนนายเสื้อผ้าน้องพิงบ่ได้เก็บเลยตัวอะไรลุงบ่ได้กันนะ ใช่ป้าไปอาบน้ำบ่
ไป
โมนั่นนะ
หมูตุ๋ยนะ
หมู่บ้านเพิ่นสิมที่ขี่ล้อกับเจ้าอะนะ <laughs> ขี่ล้อกับสบายเด้
เห็นอันย่อมผมย่อมหยังพากันมา
จุจุจุ
ไปให้ดอกนี้
ใช้หมวกแล้ว
ให้ไปมันก็
คอยใช้บาเดียวทิมเลยนะ
ไม่ได้
ใช่ด้วยฮะ
ให้ออกรถใหม่นี่
ฮะ
ก็อยู่ชูนะโอ้ย
เห็นแล้วหมวกป้านะ
ใช้รถใช้หมวกแล้ว อองชีลาเนี่ย ใช้หมวก ใช้
จังเลย ไปครับไอ้พิงนะ เออ ไปปะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทีมหมวกป้าเด้อมาดูมาดู ไปเดี๋ยวยังแนว
ไปไปแล้ว
ไปนอนบ่ เออไปเอาหมวกประตู
ผมจุ
มีเวียกเห็นบ่
มันหอยเลย มันหอยแล้วมัน
หอย
มันเจ็บ
หน่อยมันฉีกป้าไม่ไม่ไม่นั่นนะ
เหี่ยวได้กี่อ่ะ
ปิดปาก ปิดปากไว้มากี่ดีไม่ได้ยินเสียงรถได้ยินแต่เสียงลมโอ้ เด้น่ะไม่อ้วนออกรถใหม่บ่นี่
นี่แล้ว
รถ
มันหักเลย
เงี้ยแบบหมวกใหม่สองอันสามอัน
ไปแล้วมันหักก็ได้ออกมา
ใหม่เลย โอ้อันยังมาให้ป้าเหรอลูกขอบใจ หมวกไพ่เจ้ามาน่ะ
ผมตู้
อีดินหมวกมีตู้เลยลูกอันนี้อ่ะนี่นี่นี่ นี่เอ้ย ไปครับเอ้ยพิงปะ ไป <laughs> ไปป่ะปะปะ ปะ มาพี่มาพี่ดุ
นี่ไปน้ำ
ปะ ไปน้ำป้าบ่ดุไปบ่ โอ้ไปบ่ เอ้ยอวดมาเลยอวดเล่นมาอวด
อยาก
ไปบ่ลูกไปบ่ไปบ่
อยาก
ไป ไปบ่ เฮ้ยลาเล่นใจ
ไปก็สุดใจแล้วเรา
ลาเล่นใจไปเดี๋ยวลุงพาขี่มักตะรุดเดี๋ยวบ่อยากจะมานะ
เออ
ลุงพาขี่มักตะรุด อย่าโทรศัพท์แม่แตกได้ลูกมาให้ป้ามา มาให้ป้ามา
เจ้าคิดว่าจะเอาแพ้เจ้าก็เอา
ขอบใจ ไปได้ดีได้คนทำนี่ ดื้อกูนี่ข่อยยังเอาอยู่
ได้เบิดก็เจ้าบ่เมื่อย
ดื้อทำนี่ข่อยยังเอาอยู่
เนาะโอเคเนาะ เอาได้เบิดเจ้าบ่เมื่อย
อย่าเฮ็ดของแม่บายแตกได้ลูกมามามาป้ามา แม่ป้าดูว่าขอบใจ ใจ <laughs> สั่งเลยพอดีชอบลุงเอี้ยงนะ ไปแล้วไปแล้วมาเลยมาเลย เฮ้ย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 
เริ่มห้อง
มันในพุงนะ พุงนั่น
มันจะอยู่อู่เขาห่อนจังห่อนอยู่
เอามันอยู่ในเลยเอาอยู่นะ
ไปใช้ ไปใช้มาไหนมาไหนเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยากจะหมอเมื่อกี้พูดว่าจะ
เฮ้ย เฮ้ยโห
ชูหมอมันเป็นกินไอหมอ
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อันนี้อ่ะ
น้ำเอง
มาลูกหลานแม่
จังไรมันแบบบริเสธเลย
อะไรวะ เออเจ็บบ่อยไปบอกไปอวดไปบอกไปอวดไปอวดเพิ่นว่าจะเปิดประตูแล้วเพิ่นล่มมันใส่แล้วนะมันอวดมาเลยอวดเบิ่งแม่
ยัง
เออเป่าแน่เป่าแน่เป่าแน่
อู้เฟียงเราแล้ว
คนกี่ดื้อบ่อยู่เชื่อ
ใช่ใช่ป้าเบิ่งดูค่ะป้าเบิ่งดูค่ะ ชูแต่พุงใช้ลูกใช้ใช้ใช้โอ้มามาป้าเป่าเพียงมา เฮ้ย
เอาเพียงเพียง
จะไปค้นนางอินนางกระติ้วแม่เจ้าเด้อ ไปแล้วไปแล้ว ไม่ไปมา ขอบใจ อยากเลยไม่ได้ทำปากจับจับหาเงินไปหาเงินแก่ไป
เด้อ
เดี๋ยวให้พอดีเดี๋ยวให้พอนั่นได้
มันเผ็ดแต่ว่าอันนี้
เพชรนะขนมนี่นะ
บ่ได้กินบ่ได้กินตัวนี้เอา
เอาไหมดู
กินบ่ตัวนี้ กินตัวนี้เนาะ
ไข่ก็หมากกระถินได้
มากินมากิน
แล้วก็น่ะเจียวตามไป
เอามา ไปกินชมพอดี ชื่อพุ่มพวงวะ ขนมนี่นะบอกขนมน้ำจะเงินพี่ได้
จักประตูออกมานี่น้องดิวไปนะประตูไปส่งน้องดิวเลย
อันชื่อพุ่มพวงจะ
เป็นน้ำ
ก็เห็นเขาเป็นพุ่มพวงได้ขายเลยนะ ยังบ่อยากได้นะได้เงินเลยนะ ไหนตกแล้วหายไหมหายไหม
ไหน
นี่น่ะ ใส่ป้ากินได้ด้วยป้านะ นั่นเฮ้ย
เอ้ายังจกอยู่
เนี่ยละมือเพิ่นน่ะเอาละ
ส่งมาทำด้วยกินนะ แต่หม้อข้างก็ง่าย
กินยังก็กิน
กินนี่นะ
ชมกินชมมากระทินนะ ควรจะไข่อ่ะ พอกระเพาะขึ้น ไปเจนไปทำไร มีแต่ชมทำตัวเพิ่นกินโบเบิด
โอ้ มันกินว่าได้ผลเอาไว้นี่ จะกินว่าจังไร
เจน เนี่ยปิดตู้ละ ตำอะไรสามมื้อที่แล้ว
บ้าบ้านี่
หรือว่าสามมื้อที่แล้ว ไปลูกไปไปไปมาเด้อมาเด้อ อย่าลืมลูกอย่าลืมกระโปรงเอ้ยนะไปไป ไปได้ไม่อ้วนไปไปได้ไม่อ้วนไป ไปไป ไม่
ในคลิปเด็กด้วย
ส่งอย่างก็มีเบิดเลย
ไม่
ตามไม่ถึงไปนี่เนี่ย
ตามบ้านนี่
อืม
อยากว่ายังไม่ได้มาบ่ว่าเลยนะ
เลยมาวัน
ชื่อนั่นว่า
บอกจะดูดีบ้านนี่ติวันคนหนึ่งว่าประชื่นนะ
โอ๊ย พี่โดนะเห็นกิน
กินชมมาก่อนนะลูก
เนื้อ
ก่อนแน่ ไป
กินบ่
ใช่ป่ะ กลับก่อน ลูกกินในผ่านปะ กระทินจนนั่นนะ มันเดือน้อยเนาะ
เพื่อนเขาได้ต่ำ
ไป
เอ้า
เพื่อนตามไปกินบ่
เอา เจ้า
อร่อยเหมือนเดิม
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
บ่ตำไหมฮะ
มือแต่หน่อยมือแต่มือหน่อยไปได้
อืม
บอกว่ามือได้บอกว่านะ
มือมันพลาดบ่
อืม
บอก
วันพุธ
หึ
วันพุธ
บอกวันศุกร์วันมื้อนี่ บ่
วันพุธ
ว่ามันไปหาใช้บาทดิ
อืม
ก่อนใช้บาทถึงจะไปพอ
เออ อืม
อืมอืมอืมอ๋ออ๋ออืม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  เฮียมาละ
เจนลดหุ่นด้วยนะเจน ลดด้วยนะหุ่นนะเจน เนาะ
เอาสิบ่นี่
เอาซะบ้านี่ อ่ะกินชมก่อนบาทนี่ ตูดออเดอร์ผู้ใหญ่
อย่าไปดิ <laughs> อย่าไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยชงบ่ขาดหรอกก็ถ้าเป็นไม้ยังว่ายันชงขาด ตำเมี่ยง หัวสิคาย
คือแข็งบ่เทยนี่
แกงแต่ว่ารสชาติแซ่บอยู่
คนเดียวมันแล้วมันเฮ็ดใส่อยู่
ไปปะลุงด้วย ปะลุง มา
เสียบคอจิ๋วแบบ
เขาพอขึ้นไว้แล้วเนี่ยเพื่อน
ห่อนท้องวาบวาบเลย
แหงนคอเลย
ไอ้หนูเขา
หายใจไม่ได้เหรอ
อืม ห่อนหูคอวาบวาบ
ว่ายังวะ ก็พอขึ้น
ก็ค่อย ก็ค่อยนี่ค่อย ก็พอขึ้นห้องห้องโคบ้ามากิน
นี่
อย่าเลย การพาไปหาหมอหนาวจะ ไปทางถ่าคิวโลคิวอีก
ช่วงเกี่ยวข้าวละทำห้างใหม่กินก็ หาชุดหกชุดแล้ว
ฮับกินยังวะตอน
ทำสิ
อืมตามตีนเลย
อืม
จำแนวข่อยกินผู้เดียวก็ไปหอดหน้าดู <laughs> นอนแรกๆเลยวะ ทั้งเป็นไข่ทั้งกระเพาะขึ้นเนาะ
น้ำกันไปเลยเด้
เราถามมีไส้มันเปิดป่ะปะ
ว่าไปหาเพื่อน
ห้างบ่เปิดหรอก
มีไส้อะไรมีไส้มันทิ่มนะ
มันเลยสังเกตมันชนชงนะมันจะชนนะ <laughs> มันใครก็ ไม่ชงเครื่อง
เดี๋ยวมาโทรถาม
เพราะว่ายังบ่เปิดหรอก
เป็นยัง มันติดบ่
เป็ดมันใกล้เส้นดีวะ
อืม
ก็ตัวเพื่อนเอาละ
ขออภัยเบอร์ที่โทร
แต่ว่าตอนมาน่ะเห็นเป็นปัดกวดอยู่แต่บ่ได้เบิ่งกันขนชง ยาไม่อ้วนยา
คุณชมปิดดิเครื่องของปฏิกันแล้วเนาะ
โอ้
บ่ตี
เพิ่นฮู้เด้
ได้กับปิดดิ
อืม
เฮ้ย ไปบ่ไปน้ำป้าลูกไปครับเอ้ยพิงไปบ่ ไป
ไป ไปไปไป
ไปบ่
ไป
ไปแล้วนะ
ไปไป
ไปให้เรือนหยอกกับลุงผุนเนาะ อย่าเห็ดหนาว ฮะ
หนาวใช่ลูก หนาว
นั่งรถบ่หนาวเนาะ
ลม
ไปเบิ่งหิมะเด้อเบิ่งหิมะคือเอ้ยเด้อ
อืม
โอ้ยนะ หนาวหนาว มันจับมือไว้
หิมะใช่
เอาเห็นในชิโน่เด้เอ้ยให้ว่านี่เด้
ดีไอเขาลงดี
ไปหาอย่าไปเบิ่งหิมะ
อืมเบิ่งหิมะอิชิโน่
แต่ได้ก็ได้ข่าวไข่เจียวกล่องนึง น้ำป้อนอยู่ทางในรถได้ถึงบดตายเติบบดเกือบบดกล่องไปแล้ววะ
มาน้องพิงเลยเห็นดุ้งอะไร จงไว้มะก็รถลุงรถโยนต่างประเทศนะโอ้ดุ้งน้องพิงไปเฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วหรอวะ ไปละไปละ กระตุยกระตุยไปละ
ลูกข่อยเอาถุงยางไปข้างใน
ฮะ
เอาถุงยางไปใส่หิมะ
<laughs> ดีเหรอ พอก็ใช่นั่นก็แบบว่าให้ผู้สาวอันคนมาหอมแก้มมันยังไม่เป็นเนาะ
ได้
เจ้าอยากกินบ่ หาเงินเปิดให้
ให้มันกระหลอกกันมาแล้ว มันเป็นภาพยังไง
แบบว่าให้อันคนมาหอมแก้มยังเป็นหน้าใหม่อ่ะ
พี่เจมส์ว่าอันอดีตไม่ว่านก็เห็นบ่ แล้วว่า
มีเคยมีอดีตด้วยเหรอนี่ ฮะ
ไกลกันบ่ไกลกันว่าผู้หนึงอยู่ประเทศไทยผู้หนึงอยู่ญี่ปุ่นบ่ผู้หนึง
ว่า
เกาหลี
เกาหลี
เกาหลีกับหยังพี่ดินน่ะพี่ดินอยู่ประเทศน่ะ สามคนว่ะอยู่ไกลบ่ไกลกันย่างมากอดคอจับมือกันไปแล้ว
ไปเอาไปลงเอาหมวกไปจ้า สายตาจ้องว่ะ มันกับหัวน้ำมูอะไรป้อมเนี่ยไปแล้ว เห็นไหมว่าจ้องแกหมวกแล้วยาแล้วถึงจะลายหัว
นี่นะแพง
ก็สิลายหัวเพิ่น แพ้ใช้มันไม่ได้เป็นแพ้เลยแต่อยู่ในเพิ่น
บอไปเช็ดน่ะ
หาเงินให้แม่เจ้าก่อนไปก่อน ไปจากที่นี่ไปแล้ว สบายดีไปลุงกันละ จ้า ไปจ้าก่อน จ้า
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 สบายดีลูกสบายดีทุ
เว้ยโซพุงอีกแล้ว ทุ ไปเด้อเด้อสบายดีเด้อทุกคน โดย ตอนนั้นคือสิเบิดแล้ว
ของหนังมันถัดไปทานแล้วคือแบบ
ป่าป่าเนาะสำหรับคลิปนี้มาดิกนับเจนนี่สบายดีเด้อ